ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันอาทิตย์ที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ท่านอยู่กับเราร้อยหลาอีกเช่นเคยนะครับ สวัสดีปีใหม่กันด้วยนะครับ วันที่หนึ่งแบบนี้นะครับ เริ่ม ศักราชใหม่นะครับ เริ่มปีใหม่แบบนี้นะครับ วันนี้ครับมีมาฝากกันสองคู่นะครับ เป็นทางด้านของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับสองคู่ คู่แรกเนี่ยเป็นทางด้านของท็อตแนมฮอสเปอร์ครับ เจอกับทางด้านของแอสตันวิลล่านะครับ รับปีใหม่กันเลยทีเดียวนะครับสามทุ่มตรง คู่ที่สองเป็นทางด้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับ วันนี้เจอกับเชลซีนะครับ คู่ดึกนะครับสองคู่วันนี้กับเราเหลาร้อยหลาอีกเช่นเคยครับ ไปเริ่มที่คู่แรกกันก่อนเลยครับท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับ ไก่เดือยทองวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของสิงห์พยองแอสตันวิลล่าครับสามทุ่มตรงที่ท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียม อุณหภูมิ สิบเอ็ด องศาครับ เมฆครึ้มเลยนะครับ เมื่อคืนเมื่อคืนที่ผ่านมาที่อังกฤษก็ค่อนข้างจะแจ้งรายงานว่ามีฝนนะครับ บางสนามเนี่ยฝนตกนะครับ สื่อต่างประเทศให้ทางด้านของสเปอร์นะครับ ชนะที่ สามหนึ่ง เจอกันมา หก ครั้งเนี่ยเป็นทางด้านของสเปอร์ชนะ ห้า ครั้งแอสตันวิลล่าชนะ หนึ่ง ครั้ง สอง ครั้งล่าสุดเป็นทางด้านของท็อตแนมฮอสเปอร์ครับชนะได้ทั้งไปและกลับนะครับ ในฤดูกาลที่แล้วเนี่ย สี่ศูนย์ สองหนึ่ง ก่อนหน้านั้นมีแอสตันวิลล่าชนะได้ครั้งหนึ่ง สองหนึ่ง แล้วก็ทางด้านของท็อตแนมฮอสเปอร์ส่วนมากก็เก็บชัยชนะได้นะครับ แล้วก็สกอร์สูงด้วย สกอร์ต่ำสุดก็ สองศูนย์ นะครับ ที่เหลือเนี่ยเกิน สาม ลูกนะครับ การเดินทางก็จากเบอร์มิงแฮมครับมาที่ลอนดอน หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตร ตารางคะแนนอัปเดตนิดนึงนะครับ ลงเตะไปแล้วบางทีมเนี่ย สิบเจ็ด นัด บางทีม สิบหก นัดนะครับ ผ่านไป สิบหก นัดของท็อตแนมฮอสเปอร์ครับ มี สามสิบ คะแนนอยู่อันดับ ห้า ประตูได้เสียบวกอยู่ สิบ ลูก ทางด้านของแอสตันวิลล่าครับ สิบหก นัด สิบแปด คะแนน ประตูได้เสียลบอยู่ แปด ลูก ตามหลังทางด้านของสเปอร์อยู่ สิบสอง คะแนน อยู่อันดับ สิบสอง นะครับ ทางด้านของแอสตันวิลล่า สเปอร์เนี่ยมีลุ้นพื้นที่ยุโรปอยู่นะครับ คู่กับทางด้านของแมนยูนะครับ นิวคาสเซิล ลิเวอร์พูลนะครับ ลุ้นถ้วยยุโรปอยู่ หัวตารางนี่ก็ยังลุ้นกันมันนะครับ แต่ทางด้านของอาร์เซนอลเนี่ยหนีไปไกลเลยนะครับ สี่สิบสาม คะแนนไปแล้วนะครับ ต่าง ห่างจากแมนซิตี้เนี่ย เจ็ด คะแนนไปแล้ว ผลงานล่าสุดของทั้งคู่ครับ ลงสนามไป หก นัดหลังเนี่ย เป็นทางด้านของเจ้าบ้านสเปอร์เพิ่งไปเสมอกับเบรนท์ฟอร์ดมานะครับ สองสอง โดยที่โดนออกนำไปก่อน สองศูนย์ แล้วก็กู้ชีพขึ้นมาได้นะครับ ยิงตีเสมอมาได้ เครื่องเนี่ย ร้อนช้าไปหน่อยนะครับ ทางด้านของสเปอร์นะครับ มาเร่งกันในครึ่งหลัง ก่อนหน้านั้นก็ชนะลีดยูไนเต็ดไปก่อนนะครับ สี่สาม ไปเยือนแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์ สองศูนย์ แพ้ลิเวอร์พูล สองหนึ่ง นะครับ ในแชมเปี้ยนส์ลีกก็ไปเยือนโอลิมปิกมาร์เซยชนะมาได้นะครับ ชนะบอร์นมัธมาได้ ทางด้านของแอสตันวิลล่าบ้างนะครับ หก นัดหลังชนะ สาม แพ้ สาม นะครับ ไม่มีเสมอ นัดล่าสุดแพ้ลิเวอร์พูลนะครับ สามหนึ่ง ก่อนหน้านั้นเนี่ยไปเยือนแล้วก็ชนะไบรตันมาได้เลยนะครับ สองหนึ่ง แพ้แมนยู สี่สอง ครับ ชนะแมนยู ในพรีเมียร์ลีกนะครับ สามหนึ่ง แพ้นิวคาสเซิล สี่ศูนย์ แล้วก็ชนะเบรนท์ฟอร์ด สี่ศูนย์ นะครับ สกอร์สูงทั้งนั้นเลยนะครับ ทางด้านของแอสตันวิลล่าแล้วก็ทางด้านของท็อตแนมฮอตสเปอร์สองนัดหลังเนี่ยสกอร์สูงหมดเลยนะครับ ไปดูตัวผู้เล่นกันต่อครับ วันนี้ทางด้านของเจ้าบ้านขาดคริสเตียนโรเมโรครับริชาร์ลิซอนนะครับแล้วก็เบนนาเซอร์ ยังลงสนามไม่ได้ครับทางด้านของแอสตันวิลล่าครับ ผู้รักษาประตูเบอร์หนึ่งอย่างมาร์ติเนสนะครับก็ยังต้องรอว่าจะลงสนามได้หรือเปล่านะครับ จาคอบแรมซี่ครับแล้วก็ทางด้านของ แซนสันครับกองกลางอีกคนหนึ่งนะครับรวมถึงทางด้านของเดียโก้คาร์ลอสยังต้องรอเช็คความฟิตที่เหลือมีทางด้านของแดนนี่อิงนะครับ ไบลี่วักกินที่ยังพอลงสนามได้ครับโอนันน่านะครับลงสนามได้กูตินโญ่กลับมามีชื่อในมานั่งสำรองนะครับทางด้านของแอสตันวิลล่าเป็นข่าวดีทางด้านของสเปอร์มีแฮร์รี่เคนนะครับฮอยเบียร์ซอนฮองมินเดวี่ไดเออร์นะครับ ที่เหลือก็ยังต้องรอเช็คอาการบาดเจ็บรอเช็คฟิตอยู่แล้วครับ ไปดูราคากันต่อครับคู่นี้นะครับเปิดราคามาเป็นทางด้านของเจ้าบ้านอย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับ หลังจากที่นัดที่แล้วเนี่ยค่อนข้างจะรั่วในครึ่งแรกนะครับอยู่ที่ครึ่งควบลูกน้ำขาวนะครับ สำหรับทางด้านของสเปอร์ในราคาต่อที่เปิดออกมา หนึ่งต่อสองเนี่ยสเปอร์ชนะอยู่ประมาณ หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดหกเจ็ด เท่านะครับ เสมออยู่ สามจุดหก สามจุดเก้า นะครับขยับขึ้นนะครับทางด้านของแอสตันวิลล่าก็ขยับขึ้นนะครับ จาก สี่จุดห้า เท่าขยับขึ้นไปเป็น สี่จุดหก เท่านะครับสกอร์สูงต่ำครับสองลูกครึ่งควบสามน้ำลบสิบนะครับน้ำไหลลงนะครับสำหรับสกอร์สูงคู่นี้นะครับคู่แรกของเราก็ให้สูงไปก่อนนะครับสำหรับทางด้านของ ราคาเนี่ย ครึ่งควบลูกสเปอร์ถือว่าไม่เยอะนะครับในช่วงนี้เนี่ยค่อนข้างจะฝืดทีเดียวนะครับเกมรุกดุดันก็จริงครับแต่เกมรับยัง ไม่ผ่านนะครับช่วงนี้ ทางด้านของแอสตันวิลล่าครับหลังจากที่นัดที่แล้วเนี่ยลงสนามไป แพ้ลิเวอร์พูลมานะครับก็ยังเห็นว่ามีมุมมองครับที่เป็นเกมรุกแล้วก็มีรูปมีร่างขึ้นมาบ้างในช่วงนี้ เพราะฉะนั้นคู่นี้ครับยังเอ็นเอียงไปทางด้านของเจ้าบ้านอย่างสเปอร์นะครับ ให้ต่อที่สเปอร์ครับครึ่งควบลูกครับแล้วก็สกอร์สูงนะครับผมในคู่นี้น่าจะมีถึงสามลูกนะครับ การ น่าจะเป็นทางด้านของสเปอร์ครับยิงเฉียดฉิวชนะไปได้ที่สองประตูต่อหนึ่งนะครับ ไปต่อที่คู่ที่สองครับ ทีมท้ายตารางเจอกับหัวตารางกันอีกหนึ่งคู่นะครับเป็นทางด้านของ Nottingham Forest เจอกับสิงโตน้ำเงินครามครับเชลซีห้าทุ่มครึ่งที่เดอะซิตี้กราวด์นะครับอุณหภูมิแปดองศาเมฆครึ้มเต็มท้องฟ้า สื่อต่างประเทศให้ทางด้านของผู้มาเยือนอย่างเชลซีครับชนะที่ สามศูนย์ ผลงานล่าสุดของทั้งคู่เจอกันมา สี่ ครั้งใน เอฟ เอ คัพทั้งนั้นนะครับล่าสุดเจอกันในปี สองพันยี่สิบ ใน เอฟ เอ คัพเป็นเชลซีเจ้าบ้านนะครับชนะ สองศูนย์ ทั้ง สอง นัดที่เหลือก็เป็นเชลซีเป็นเจ้าบ้านทั้งหมดนะครับชนะ ห้าหนึ่ง สามศูนย์ นะครับชนะขาดทั้งหมดนะครับแต่นัดนี้เป็นนัดในพรีเมียร์ลีกนัดแรกนะครับที่เจอกันหลังจากไม่ได้เจอกันตั้งนานแล้วนะครับการเดินทางจากลอนดอนมาที่เวสต์บริดฟอร์ดนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรตารางคะแนนเชลซีอยู่อันดับ เก้า สิบห้า นัด ยี่สิบสี่ คะแนนคั่วอยู่กับทางด้านของไบรตันแล้วก็เบรนท์ฟอร์ดนะครับแข่งน้อยกว่า หนึ่ง นัดกับไบรตัน ไบรตันเมื่อคืนก็แพ้ไปนะครับนอตติงแฮมฟอเรสต์อยู่อันดับที่ สิบเก้า ครับ สิบหก นัด สิบสาม คะแนนประตูได้เสียลบอยู่ ยี่สิบสอง ลูกสถานการณ์ท้ายตารางนะครับอัปเดตกันนิดนึงมีทางด้านของ เซาท์แฮมป์ตัน วูฟแฮมป์ตันนะครับนอตติงแฮมฟอเรสต์อยู่อันดับ สิบเก้า แล้วก็ถ้าจะพ้นโซนอันตรายเนี่ยต้องชนะ ถ้าชนะขึ้นไปอยู่ สิบหก แต้มนะครับไปนู่นเลยครับไปอยู่กับบอร์นมัธเลยนะครับ บอร์นมัธก็พ้นโซนอันตรายไปแล้วนะครับเอเวอร์ตันยังลุ่มๆดอนๆอยู่นะครับ เวสต์แฮมด้วยนะครับอีกทีมโอ้โหปีนี้ขับเคี่ยวกันอย่างเมามันนะครับในท้ายตาราง ยังไม่แน่นะครับว่าใครจะตกชั้นนะครับผลงานล่าสุดของทั้งคู่ครับทางด้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์ก่อนนะครับเพิ่งบุกไปแพ้แมนยูมานะครับ สามศูนย์ ก่อนหน้านั้นเนี่ยเก็บชัยชนะมาได้ สาม นัดติดเลยครับทั้งลีกครับแล้วก็ในพรีเมียร์ลีกชนะแบล็กเบิร์นโรเวอร์นะครับชนะคริสตัลพาเลซชนะท็อตแนมฮอสเปอร์ในบ้านได้ด้วยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งทีมจากลอนดอนนะครับทางด้านของสเปอร์ ที่นอตติงแฮมฟอเรสต์เก็บชัยชนะได้นะครับเสมอเบรนท์ฟอร์ดนะครับแล้วก็ไปเยือนทีมจากลอนดอนอย่างอาร์เซนอลแพ้มา ห้าศูนย์ เลยนะครับนอตติงแฮมฟอเรสต์ทางด้านของเชลซีบ้างนะครับผลงานล่าสุดเพิ่งชนะบอร์นมัธมาครับ สองศูนย์ ก่อนหน้านั้นเนี่ยแพ้มา สาม นัดติดแพ้นิวคาสเซิล หนึ่งศูนย์ แพ้แมนซิตี้ สองศูนย์ แล้วก็แพ้อาร์เซนอล หนึ่งศูนย์ ในแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยชนะดินโมซาเกร็บมา สองหนึ่ง ในพรีเมียร์ลีกก็แพ้ไบรตันเกมเยือนนะครับ สี่ นัดหลังในพรีเมียร์ลีกแพ้รวดนะครับทางด้านของเชลซีผลงานยังไม่ดีเท่าไหร่แต่นัดล่าสุดนะครับ พลิกฟอร์มกลับมาดีแล้วนะครับชนะบอร์นมัธได้ถึง สองศูนย์ ไปดูตัวผู้เล่นกันต่อครับเจ้าบ้านก่อนเลยนะครับวันนี้เนี่ยรอเช็คฟิตของโกยาเต้นะครับลินการ์ดลงสนามไม่ได้นะครับแบนโคนส์นะครับแล้วก็ทางด้านของกิฟต์ไว้ยังรอเช็คฟิตทางด้านของโอมาริชาร์ดด้วยครับลงสนามไม่ได้ที่เหลือรอเช็คฟิตนะครับ ทางด้านของเชลซีครับตัวเจ็บก็เพียบเลยนะครับลงสนามไม่ได้นะครับซาตูเมนดี้นะครับชิวเวลรอเช็คฟิตนะครับโบชารอเช็คฟิตซีเย็กลงไม่ได้นะครับในรายงานก็ต้องรอดูอีกทีนึงครับว่าซีเย็กกับทางด้านของลูเตอร์ชิกจะกลับมาลงสนามได้หรือไม่นะครับกองเต้นะครับมีชื่อเป็น สำรองแล้วครับยังต้องรอลุ้นอาการบาดเจ็บอยู่นะครับลิสเจมส์นะครับอาจจะลงไม่ได้นะครับแล้วก็โควาซิกลงสนามไม่ได้นะครับโฟฟาน่ารอเช็คฟิตนะครับลูเตอร์เช็คเนี่ยกับทางด้านของซีเอ็กยังรอเช็คอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้ทางด้านของเชลซีแนวรุกก็มีทางด้านของคายฮาแวร์ตเมสันเมาส์สเตอร์ลิงโอเบมายังนะครับที่ลงสนามได้กาเลเกอร์แล้วก็ทางด้านของคูลิบารีลงได้เช่นเคยนะครับกาเลเกอร์น่าจะคุมแดนกลางนะครับในวันนี้แล้วก็มีทางด้านของปูลิซิกมาช่วยได้อยู่นะครับทางด้านของ Nottingham Forest นะครับก็มีทางด้านของอวนิยี่นะครับจอห์นสันเดนนิสนะครับโอไบอันแอนเดอร์สันนะครับที่ลงช่วยทีมได้นะครับไปดูราคากันต่อครับเป็นทางด้านของผู้มาเยือนอย่างเชลซีแหละครับทีมอันดับเหนือกว่าแล้วก็ทีมเหนือกว่าครับต่อที่ครึ่งควบลูก แล้วก็ขยับไปที่หนึ่งลูกเต็มน้ำล้นนะครับก็ส่วนมากก็อยู่ที่ประมาณครึ่งควบลูกน้ำขาวนะครับในการต่อมานะครับทางด้านของเชลซีหนึ่งต่อสองเนี่ยทีมเยือนชนะขยับขึ้นนะครับทีมเจ้าบ้านชนะนะครับขยับขึ้นนะครับนอตติงแฮมฟอเรสต์อยู่ที่ประมาณห้าเท่านะครับเสมอกันอยู่ที่ สามจุดเจ็ดห้า เท่าขยับขึ้นแล้วก็ทางด้านของเชลซีชนะเนี่ยขยับลงเล็กน้อยนะครับจาก หนึ่งจุดหกแปด ลงเหลือ หนึ่งจุดหกหก สกอร์สูงต่ำคู่นี้สองลูกครึ่งครับ น้ำลบสิบเจอกันเนี่ยก็เป็นทางด้านของเชลซีวันเวเข้าใส่อย่างเดียวนะครับแล้วก็ทางด้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์รับแล้วก็โต้กลับดูจากตัวผู้เล่นแล้วเนี่ยเชลซีน่าจะโหมบุกเข้าใส่นะครับแล้วก็ตัวจบสกอร์ยังไม่รู้ว่าจะเข้าที่เข้าทางกันหรือไม่นะครับทางด้านของ Nottingham Forest ไม่รู้ว่าจะสวนกลับได้หรือไม่ก็ต้องมาดูกันอีกทีนึงแต่เหล่าร้อยหลามองว่าครับคู่นี้สูงต่ำเนี่ยอาจจะเป็นสกอร์สูงนะครับในบ้านของ Nottingham Forest ครั้งแรกที่เจอกับเชลซีเนี่ยต้องดูครับว่าการสวนกลับของ Nottingham Forest มีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหนนะครับทางด้านของเชลซีครับโหมบุกเข้าใส่ตรึงเข้าใส่อยู่ที่ว่าจบสกอร์ได้ยังไงเท่านั้นนะครับก็ให้ต่อที่เชลซีครับราคาครึ่งควบลูกครับแล้วก็สกอร์สูงด้วยนะครับคู่นี้นะครับครบจบเรียบร้อยครับตอนนี้ครับปีใหม่แบบนี้สองคู่ครับทบทวนกันอีกทีนึงครับคู่แรกครับสเปอร์กับแอสตันวิลล่าให้ต่อที่สเปอร์แล้วก็สกอร์สูงนะครับ คู่ที่สองครับเชลซีนอตติงแฮมฟอเรสต์ให้ต่อที่เชลซีนะครับครึ่งควบลูกแล้วก็สกอร์สูงที่สองลูกครึ่งเช่นเดียวกันนะครับจากลอนดอนวันนี้ อยู่ที่ความหวังทีมจากลอนดอนนะครับในวันปีใหม่แบบนี้นะครับรับปีใหม่กันแบบนี้ครับสำหรับวันนี้ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังมากๆนะครับช่องทางของ YouTube Channel ของเราครับเหล่าร้อยหลานะครับแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางครับฝากไว้ด้วยนะครับใน ไลน์ แอดของเรานะครับ แอสไซน์ครับหนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ ร้อยหลานะครับแอดกันเข้ามาได้มีทีเด็ดส่งตรงถึงท่านทุกวันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีครับ